สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้วันแม่แล้วทุกคนมีอะไรให้แม่บ้างไหมคะ แต่น้องดาวมีนะคะ มาดูกันค่ะว่าน้องดาวจะให้อะไรแม่ ลองเดากันดูสิ มาดูกันค่ะ ทุกคนหลับตาด้วยนะคะ
เฮ้ย มีความสุขจังเลย
เฮ้ยังไม่ได้ลืมตาเลยค่ะ
อ๋ออ๋อลืม
ทุกคนลืมตาได้แล้วนะคะ
รักแม่ รักแม่ รักพ่อเลยมิวชิดเดะพิวชิดเดะเนี่ยมาตุยสายเลยกันอันนี้
อันนี้คือทางเปิดนะคะทุกคนนี่นะ
อืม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 เขาเปิดดูเนอะว่ามีอะไร
เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามาสอนพับนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าท่าแรโอ้หัวใจเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนี่ย อันนี้หนูว่าเหรอ ว้าว น่ารักอะเอาว่าอะไร
ขอให้แม่ทำความดีตลอดไปรวมถึงพ่อ
อืม อืม เป็นไง
ที่โรงเรียนก็กำลังทำการวันพ่ออยู่ทำอีก
อืม น่ารักมากเลยอันนี้คือแม่ อันนี้คือแม่ ส่วนอันนี้คือ ลูก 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 นี่เจ๊จิ๋ว <laughs> น่ารัก น่ารัก โอเค น่ารัก
มีอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนที่เราจะให้แม่เรานะคะมาดูกัน
แล้ว คืออะไร คืออะไร ขอดูหน่อย
เอามาคุณแม่และคนดูทุกคนทั้งบ้านทั้งเมืองที่เห็นคลิปนี้ช่วยหลับตาให้หน่อยนะคะ
หลับตาอีกแล้วอ่ะ หลับ
ได้แล้วค่ะเต้เด
โอ้พวงมาลัย
ลองเดากันดูสิคะว่ามันคืออะไรเป็นพวงมาลัยที่เอาไปทำอะไรได้
อันนี้หนูซื้อมาให้แม่เหรอ
ใช่ใบให้นะคะสำหรับวันแม่
อืมอันนี้หนูซื้อมาให้เหรอ
ติ๊กตอกใช่ค่ะติ๊กตอกใครเม้นไม่ทันหยุดคลิปได้นะคะแต่ห้ามเลื่อนขึ้นไปนะลองคิดดูสิติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อหนูซื้อมาติดต่อ
ตอกติ๊กตอกติ๊ก
ไม่ใช่ อันนี้หนูซื้อมา
ถูกต้องแล้วค่ะมันก็คือก็คืออะไรคะคุณแม่
ก็คือพวงมาลัยไง
แอน
ขิงกัด
ถูกต้องค่ะ
อืม อันนี้คือของแม่
ใช่ค่ะของคุณพ่อยังไม่บอกดีกว่าไหมหรือว่าบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนจะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันก็อีกอีกไกลแสนไกลดูทันบานโน่นอ่ะ
อืม
เป็น ของคุณพ่อนะคะ
อืม
ของคุณพ่อเป็นสีน้ำเงินเข้มของคุณแม่เป็นสีฟ้าอ่อน
อืมซื้อมาเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สองอันยี่สิบบาท
ใช่
ค่าขนมเอาไปเท่าไหร่คะ
เมื่อวานเอาไปสี่สิบเพราะว่าแม่ไม่มีเหลือสิบ
อืม
ก็เลยต้องใช้แค่สิบบาทเพราะแม่บอกให้เพราะแม่บอกว่าให้เอามาคืนสิบบาท
อืมเมื่อวานนี้ได้กินขนมแค่สิบบาทนะน่ารักอืมโอเคแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย